ถอดเปลี่ยนที่นู่นนะ
แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งรีบนะขอหาหวีหาอะไรก่อน
นะอาจารย์
เออ
เดี๋ยวค่อยไปถอดเปลี่ยนที่นู่นรองเท้าอยู่ที่รถ
เอ๊ะหวีไปไหนวะเดี๋ยวก่อนดูดูหวีก่อน เรามีหวีไหม
ทุกคนขากาแฟแพรรี่เปิดขายแล้ววันนี้วันแรกนะคะสนใจอยากสั่งซื้อกาแฟกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับกาแฟแพรรี่เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะหนึ่งกล่องมีทั้งหมดสิบห้าซองนะคะอ่าเป็นสิบห้าซองที่ดูแลถึงสามด้านนะคะมีทั้งหมดสามสูตรสูตรละห้าซองรวมเป็นสิบห้าซองนะคะสูตรที่หนึ่งจะดูแลเรื่องผิวพรรณผมเล็บแล้วก็กระดูกนะคะเพราะมีส่วนผสมของไดเปปไทด์คอลลาเจนไดเปปไทด์นะคะแล้วก็แอลกลูตาไทโอนนะคะมีส่วนผสมของสตรอเบอรี่นะคะแล้วก็วิตามิน บี รวมสนใจอยากสั่งซื้อกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะสูตรที่สองจะช่วยเรื่องอดูแลเรื่องภูมิคุ้มกันนะคะแล้วก็ภูมิต้านทานนะคะแล้วก็เรื่องของการ ช่วยอะไรอะส่งเสริมประสิทธิภาพในการทำงานของเม็ดเลือดขาวนะคะเพราะว่ามันมีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนนะคะแล้วก็โคเอนไซม์ คิว สิบ นะคะมีสารสกัดจากเห็ดหลินจือนะคะคุณขากาแฟแพรรี่ดีมากนะคะมีทั้งหมดถึงสามสูตรนะคะสูตรที่สามจะมีส่วนผสมของลูทีนแล้วก็สารสกัดจากใบแปะก๊วยนะคะสารสกัดจากดอกดาวเรืองแล้วก็บินเบอรี่นะคะทุกคนขาก็ อยากให้ลองทานกันนะคะอืมปลาถึงลำปางนะคะอร่อยมากราคาสี่เก้าเก้านะคะ ราคาสี่เก้าเก้าเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพจริงๆนะคะไม่มีไม่มีส่วนผสมหรือสารสกัดไหนที่ใส่เข้าไปแล้วเป็นการทำลายสุขภาพนะคะ no sugar นะคะใช้ sucralose นะคะให้ความหวานแทนน้ำตาลนะคะแล้วก็กิมเทียมเป็นสารสกัดจากมะพร้าวนะคะจะช่วยเรื่องการ อ่าอะไรอะเร่งการเผาผลาญนะคะเรื่องระบบเผาผลาญเรื่องการไขมันนะคะดีมากๆเลยเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพจริงๆค่ะทำดีกาแฟเป็นกาแฟโรบัสต้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ รสชาติจะออกแนวกาแฟแบบเอสเปรสโซ่นิดนึงนะคะทานง่ายอร่อยถูกปากนะคะอยากสั่งกาแฟนะคะวันนี้เปิดขายวันแรกอยากสั่งกาแฟนะคะสนใจกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยกดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะเออ ไป สีแดงขับผิวถูกต้องนี่ฉันต้องใส่สีแบบเนี้ยใส่สีแบบอันนี้มันไม่รอด นะคะ สั่งกาแฟกดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะขอโทรศัพท์อีกแค่นึง กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยสั่งปลาสั่งกาแฟกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะปลาก็ยังขายอยู่นะคะ แต่วันนี้เปิดขายกาแฟวันแรกอยากให้ทุกคนสั่งซื้อโอ้ยคอทำไมสีมันหลอกๆใช่ไหม
มันเป็นเงาไม่ใช่เหรอ
เป็นไงโอ้
โอ้โห
โอ้ยเหนื่อย
นะคะ สนใจกาแฟกดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะสนใจกาแฟกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะจ๊ะขอบพระคุณค่ะ อืม ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลยเปิดขายวันแรกนะคะเปิดขายวันแรกนะคะ อยากให้กินกันจัง
กรอบ
เนี่ยวันเดี๋ยววันวันที่เก้าไปไลฟ์แต่เอาสีอื่นไม่ใช่สีนี้มีปะแต่สีเข้มๆแบบนี้
มี มีสีน้ำเงินสีดำ
แบบเนี้ยแบบแบบอย่างนี้เลย
แต่เอาไปอย่างนี้ใช่ไหมล่ะมีสีน้ำเงิน
หรือเอาสีนี้สีนี้มันก็จะซ้ำไปแล้ววะ
ใช่ใช่ซ้ำไปแล้ว เออเดี๋ยวหนูดูให้มันมีอยู่
ตอนสร้าง
แต่พี่ก็ไปด้วยอยู่ไม่เป็นไร
ใช่ใช่หนูไปด้วยหมายถึงวันนี้แล้วก็วันที่ไปไลฟ์หนูหนูก็ไปด้วย
วันที่เวลาพี่จะไปบ้านแฟนพอดีใช่ไหม
ตอนนี้ปิดดีแล้วโอเคแล้วใช่ไหม
บ้านแฟนพี่ก็อยู่ชนนะพี่
พัทยาแต่ว่าของลีโออะอยู่อยู่ตรงเขาไม้แก้วซึ่งมันก็
ใกล้กัน
ใกล้ไม่ใช่ไม่ได้ไกลกว่ากันมาก
เอากาแฟมาที่จานกาแฟให้จานนี้ ปลากับกาแฟกดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะสั่งปลาสั่งกาแฟกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ขอบพระคุณค่ะ
นะกาแฟ
สั่งปลาสั่งกาแฟกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะกาแฟมาแล้วนะคะ
มีงานการอยู่ไหนวะเอา
กดลิงก์แล้วเข้าไปสั่งค่ะเข้าไปต้องเข้าไปสั่งในบ้านหลังคาเขียวนะคะ
วางไว้รวมกันก่อนเดี๋ยวลืมอันไหนอันไหน เดี๋ยวไม่เชื่ออีกทีนี้
ไม่ต้องสั่งนะคะวีก็ไม่ต้องสั่งเขาครอบได้เลยนะคะ
จะสั่งวิกเฉยๆวันนั้น พี่ก็ไม่
น้อยเวลานี่ชุดที่พี่เช่ามา
เอาเอาที่ซับที่อะไรไปด้วยนะพี่ก็
เอาไปเสียไป
อะไรครับพี่ชายว่าอะไรนะ
ชุดชุดนี้พี่เช่ามา
ไหนไหนไม่ใช่ชุดพวกนี้เขาซื้อหมด มันเป็นชุดเป็นชุดเซตอะเป็นชุดแบบอย่างเงี้ยมันเป็นเซตอะ
กะปิไม่ได้ขายแล้วค่ะพี่กะปิหมดแล้วค่ะรอปีหน้าเลยกะปิของหมดแล้ว ก็หนูบอกแล้วว่าหนูของขายของตามฤดูกาลพี่ไม่สั่งกันนะของหนูมันของคุณภาพ ทำใหม่ทำตามฤดูกาลปลาอินทรีก็ใกล้จะหมดแล้วถ้าไม่สั่งกันก็คือเดี๋ยวไม่ได้ทานแล้วนะคะปลาจะหมดแล้วเหมือนกัน อยากกินอะไรต้องรีบกินเลยตอนที่ขายเนี่ย
ใช่กาแฟเหมือนกันตามฤดูกาลเหมือนกัน
อืม
อืม
ต้องรีบต้องรีบนะคะกาแฟก็ตามฤดูกาลเนี่ยรีบกดเข้าไปในตะกร้าเลยค่ะ
เนี่ยปล่อยผมแล้วใช่ไหมเออเดี๋ยวไปหาดีโอกระทงผมแบบนี้นะน่ารักน่ารักแบบนี้นะ
อ่า ได้ได้เดี๋ยวปล่อยให้เออเออใช่ใช่เดี๋ยวรออ่ะเรียกไปไป
น่ารักน่ารักแบบนี้
โอเคด้วย
สนใจกาแฟกดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะเออให้มันดูมีอะไรเออนิดนึง ให้มันดูแบบมีส่วน
หน้าโปรไฟล์เลยค่ะไปเลยค่ะ
ส่วนหยดส่วนว่าไหม ได้เหรอไว้ข้างหน้ามันดูตลกปะเนี่ย
ไม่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 
ได้ปลาแล้วชิ้นใหญ่มากขอบคุณค่ะสั่งปลาสั่งกาแฟกดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ เออทำไมมันดูแบบยุ่มๆจัง สั่งปลาสั่งกาแฟกดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ beautiful สั่งปลาสั่งกาแฟกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ค่ะ
หวานเป็นแบบผู้หญิงหวาน ขอติดไว้ก่อนไว้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยเอาออก
อย่าลืมนะ
ไม่ไม่ลืมหรอกติดไว้ก่อน เดี๋ยวไม่งั้นก็ไป
ปลูกผมที่ดรออนค่ะ สั่งปลาสั่งกาแฟกดลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยนะคะ กาแฟมาแล้วนะคะ กาแฟแพรรี่กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ มีสามสูตรในหนึ่งกล่อง หนึ่งกล่องมีทั้งหมดสิบห้าซองนะคะสูตรละ
พี่ก๊อฟไม่รอด
ไม่
ห้าซอง นะคะ สนใจกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยสี่เก้าเก้านะคะ คุณลูกค้าขามีโปรสองกล่องและโปรสี่กล่องด้วย
คริสเตียนดีออ
นะคะ คุณขาเปิดขายวันนี้วันแรกเลยค่ะ ใครต้องการดูแลสุขภาพทานกาแฟแพรรี่กันนะคะ
เบอร์อะไรวะเนี่ย
สี่สิบสี่ป่ะ
สี่สิบสี่แน่นอน แต่ใส่สบายมาก
อืม
เพราะมันใหญ่
เรียบร้อยค่ะ
ใช่เหรอ
ได้แล้วป่ะ หวีกาวที่ซับหน้าลิปสติกพร้อม
เออวันนั้นมันไม่สวยแบบนี้
อาจารย์
ไปค่ะ
นี่ครับ
หวีกาวซับหน้า
เนี่ยแล้วมันปิดพุงปิดอะไรดีด้วยเสื้อแบบเนี้ย เสื้อสไตล์แบบเนี้ยดีมาก
เดี๋ยวก่อนนะกระเป๋า
พอมันเป็น
อันนั้น อันนี้อะไรอ่ะ
ฮะ
ถุงอะไรอ่ะใส่ได้ไหมอ๋อไม่
ได้ ผมเอาใส่เอาไปใส่พวกที่ไรอาจารย์
ทุกคนไปก่อนนะคะ ทุกคนไปก่อนนะคะแชร์ปิดร้านให้หน่อย ทุกคนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ
กูสบายกูสบาย
กูสบาย